คนสวัสดีค่ะ น้องณิชาทำอะไรเอ
ส่ลามค่ะ
ย แทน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 น้องณิชาทำอะไรคะ
สลามค่ะ
สลามค่ะทุกคนอ่ะดูให้ดูหน้าน้องณิชา <laughs> ดูหน้าน้องณิชา โอเค
<laughs> ติดไปหมดเลยสลามสีส้มนะคะ จะบอกว่ามันแปลกด้วย
มันแปลกด้วยก็คือว่า
มันแปลก ผิดอันถูกแล้ว
อ๋อ
นี่ค่ะ มันจะแข็งแต่มันแบบจะแบบเหมือนน้ำอ่ะ
คนจะให้ดู นี่คือน้องณิชาทำเอง
นี่มันจะไหล
คือมันแข็งอะโป๊กเลย
มัน จะไหลแบบนี้อ่ะ นี่มันจะไหลแบบนี้นะคะ แต่เราทุบ แข็งมาก
ณิชาเอาอะไรใส่อีก
แป้งใส่เพื่อความนุ่มๆ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวขอให้เพื่อนๆดูก่อนว่ามัน
ต้องข้างนี้
ไหลยังไงเอาข้างนี้เหรอ อุ้ย ดูมันไหล มันไหลจริง ย้อยมาเลยอะไหลมาเลย
เป็นเพราะน้องณิชาน่าจะผสมอันนี้นะ
อุ้ยเมื่อกี้มันไหลเยอะมากเลย
น้องณิชาขอผสมน้ำก่อนนิดนึง
แบบ มันเหมือนมันตึงหนืดอะแต่ว่าแบบ
แต่ระวังนะคะทุกคนดูมือน้องณิชา จิ้มปุ๊บติดมือน้องณิชาเลยเนี่ย เอาไม่ออกด้วยเนี่ย ล้างสบู่ล้างไม้แล้วนะเอาไม่ออก
ล้างสบู่ล้างไม้ล้างมือล้างไม้
ล้างมือล้างไม้อะไรนะ
อันนี้มันเป็นสีผสมอาหารค่ะ มันไม่ได้เป็นอันตราย
สีส้ม
อ๋อเดี๋ยวก็เขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยวก็ล้างออกค่ะ นะคะเผื่อใครแบบว่า
มันแบบเหมือนทรายดูดเลยค่ะ เหมือนทรายดูดเลย
เฮ้ย
เหมือนทรายดูด
เฮ้ยพอเราตัดมันเหมือนแบบ
ทรายดูด
มันเหมือน
ทรายดูดค่ะแม่
นี่ทุกคน
หนูทำ
มันเหมือนมันเป็นน้ำเยิ้มๆเลยอะ
ไม่แต่น้องนี่
แต่พอเอาออกก็เป็นยังไง
แต่น้องณิชาเนี่ยบุบตอนนั้นน่ะน้องณิชาคิดว่ามันเป็นทรายดูด
ว้าว อือหือ ดูให้ดูแผ่นใหญ่กันเนาะ
ขอตักหน่อยค่ะขอตักหน่อยขอตัก
อือหือ อืม
อุ้ย เอ๊ะ มาจาก ฉันจะไปที่ไหนที่ใครบอก มันจะหา
น้องณิชาจะเอาใส่ในนี้ละทุกคน คือแบบ คือมันไหลจริงๆ มันเหมือนแบบ
มันไหลนะคะแต่ว่ามันดูด
คือมันเหมือนเป็นน้ำเลย โอ๊ย มันเหมือนเป็นน้ำเลย
คุณแม่ขอดูนี่นะคะ คุณแม่ขอดูนี่ค่ะ คุณแม่ขาดูนี่หน่อยค่ะนี่
ค่ะ
ดูนะ
โอ
มัน้เป็นแบบนี้
ใช่ นี่คุณแม่ทำให้เพื่อนๆดูอยู่นะให้เพื่อนๆน้องณิชาดู
ติดแล้วนะ
ตัวนี้เป็นน้องณิชาใช้แป้ง
แป้งแล้วก็น้ำแล้วก็น้ำอันนี้ค่ะ
อะไรคะแป้งมัน ใช้แป้งมันนะคะแล้วก็น้ำเปล่า
คุณแม่ค่ะน้องณิชาใช้อันนี้ด้วย
แล้วก็สีผสมอาหาร
สีผสมอาหารที่เป็นน้ำเอามาผสมมันก็เป็นแบบนี้
ค่ะ
มือน้องณิชาจุ่มอ่ะ แม่ค่ะลองเอามือไปวางไว้เฉยๆเลย
โอเค
คุณแม่ค่ะปล่อยก่อนแม่ลองเอามือไปวางไว้เลยแบบ ไม่ต้องจุ่ม วางแบบนี้เลยเนี่ย ธรรมดา
นี่ไงคุณแม่ก็วางแล้วธรรมดา
ไม่ต้องกดมันหลุมเองใช่ไหม
อุ้ยใช่ใช่มันดูดนิ้วลงไปทุกคน
ทุกคนมันแบบดูดนิ้วลงไปเลย
มันดูดนิ้วลงไป
มันดูดนิ้วว้าย
ใช่ เออ คือมันเล่นแบบ
ฟินมาก
ฟินคือเราไม่ได้แบบว่าเอา มาปั้นก็จริงแต่ว่ามันตรงนี้
มันฟินมาก เนี่ยตรงเนี้ยแหละที่มันแบบดูดได้ลงได้
ใช่ ใช่ ดูสิ
คุณแม่คะอยากให้มันนุ่มไหมไม่อยากให้มันแบบนี้ไหม หรือว่าอยากให้มันเป็นแบบนี้
คะ
อยากให้มันเป็นแบบนี้ไหม
เฮ้ยแบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็สนุกก็ชอบ เนี่ยแป๊บเดียวอ่ะมันไหลฟึบเลยจ้า
นี่คุณแม่คะคุณแม่คะ คุณแม่คะดูนี่นะนี่ดูนี่จึ๊บจึ๊บ
โอ้โหใช่
แล้วมันก็เลย
เหมือนกล้องเขาจะกลับแล้วทุกคนคือ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะเวียนปุ๊บปับปุ๊บปับอาจจะแบบนี้
เดี๋ยวพ่อคุณพ่อกลับมาน้องชายจะแกล้งพ่อ
นี่
เดี๋ยวเราต้องแม่ค่ะเดี๋ยวหนูผสมให้แม่นวดเลยแม่นวดเลยนะ โอเคไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวแม่นวดเลยนะ นวด นวดเลยค่ะนวด ทุกคนคือน้องณิชาผสมน้ำแล้วมันเป็นแบบนี้
สนุกมาก สามารถไปทำเล่นได้นะคะ ก็คือมี แป้งมันสำปะหลังนะคะ แป้งมันเนาะ
แล้วก็แป้งข้าวโพด
เดี๋ยวก่อนคุณแม่ดู อ๋อ แป้งมันสำปะหลังค่ะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนิดหนึ่งใช่ไหมคะ ผสมแล้วก็น้ำ
ไม่หนูใช้ข้าวแป้งนี้หนูใช้ข้าวแป้งมันสำปะหลัง
ใช้แค่แป้งมันสำปะหลัง โอเค แป้งมันสำปะหลัง แล้วก็น้ำเปล่า
หนูไม่ได้ใช้อันนี้เลย
ไม่ใช่ อ๋อ โอเค แป้งมันสำปะหลังนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะทุกคน สีผสมอาหาร แค่นี้ค่ะ แล้วก็มันก็จะเล่นแบบนี้ได้
เล่นแบบนี้ได้แต่ระวังด้วยนะคะเดี๋ยวติดมือค่ะ ติดมือเต็มติดขาอะไรไปหมด
โอ้โห แบบดูทุกคน พอเราเอาทำไปมันฟินตรงที่มันไหลย้อยกลับมา
นี่ทุกคนดู ทุกคนดูนี่ค่ะทุกคนดูนี่ นี่เอาเข้าใส่ในนี้ได้ด้วยนี่ดูนี่สิคะ
อ๋อ
จับได้ด้วย
อ๋อ โอเค
แต่ระวังติดมือนะคะนี่ดูมือ
โอเค
เดี๋ยวขอตัวไปล้างก่อน คุณแม่ค่ะคุณแม่อยากผสมได้นะนี่เดี๋ยวหนูผสมให้
ค่ะ ไม่อยากผสมได้ เหมือนคุณแม่แบบว่าชอบเล่นเลยนะ <chuckles>
แบบเหมือนคุณแม่เป็นเด็กแล้วชอบเล่นอยากเล่น คุณแม่ไม่ต้องกลัวมันอันนี้
โอ้โฮ
แม่คุณแม่คะหล่นพื้นเก็บง่ายดูนี่แข็งแล้ว
ค่ะ อ๋อ พอมันแข็งก็เอาขึ้นมาได้
แข็งแล้วนี่คุณแม่ลองจับค่ะคุณแม่ลองจับค่ะนี่คุณลองจับ มันแข็งแล้ว
อืมแป๊บเดียวมันก็แข็ง
มันแข็งแล้ว
โอเค
ทำยังไงดีคุณจะรีจะด่าไหม
คิดถึงคุณครู <chuckles> คุณครูจารีจะด่าไหมตอนเปิดเทอม เพราะว่า มือจะล้างไม่ออก กลัวล้างไม่ออก <chuckles> ไม่เป็นไรค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นสีผสมอาหาร สามารถล้างออกได้ เดี๋ยวก็ ล้างออก ขัดออกค่ะ เดี๋ยวจะให้ทุกคนดูว่าแบบ เหมือนคุณแม่ชอบเล่นกับน้องณิชาไปเลยทุกคน <chuckles> ทั้งที่มันแข็งมากเลยนะ แต่พอเราเอามาแล้วมันก็ไหลแบบเหมือนกับเละเลยอะ แต่ว่าจริงๆมันแข็ง
นี่ ทุกคนค่ะล้างอีกรอบล้างไม่ออกจริงๆค่ะทุกคนดูมือ
ล้างไม่ออกจริงๆ
ยังติดที่คุณแม่ค่ะคุณแม่ลองเอาเนี่ยตักมาใส่ในนี้ให้ดูหน่อยแม่ใช้
ฮะ
อันนี้ทำไม
ก็นี่ไง เพราะว่ามันแข็งอะ
แม่ค่ะลองอันนี้ค่ะแม่ลองจิ้มค่ะแม่ลองเอามือแบบนี้นี่แม่ค่ะ
ก็ อันนี้ คุณแม่เห็นแล้ว ดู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 
เฮ้ย คุณแม่คะแม่ลองเอามือ
สไลม์แป้งค่ะแป้งมันสำปะหลังนะคะฝีมือน้องณิชาทำเอง
<laughs> ทำเองก็ไม่รู้ว่าทำไมมันเป็นแบบนี้
ใช่ คือสูตรนี้ <laughs> สูตรของน้องณิชา ผสม โอเคค่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้น้องณิชาด้วยนะคะ
ไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์น้องณิชาด้วยนะคะ
บ๊ายบาย